สวัสดีค่ะโบ๊ทคุยถึงที่นั่งบนเครื่องบินนะคะ ที่โบ๊ทมีประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ใครที่ไม่มีประสบการณ์เนาะฟังเป็นความรู้นะคะ เปิดหูเปิดตานะคะ ก่อนที่โบ๊ทจะเล่านะคะ ดูภาพเหตุการณ์วันที่โบ๊ทกลับจากนอร์ทดาโกตาก่อนนะโบ๊ทกับมิสเตอร์ไปคริสต์มาสนะคะ กับครอบครัวของมิสเตอร์ที่นอร์ทดาโกตามานะคะ อากาศที่นู่นน่ะหนาวมากๆเลย ดูกันค่ะ
น้ำแข็งบนหลังคา มาที่โรงแรมเดิม ห้องใหม่ พื้นเป็นน้ำแข็งหมดเลย เอารถมาจอดคืนนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามครึ่ง เที่ยวบินเราตีห้า ปกติแล้วไม่ได้กลับเช้าขนาดนี้นะ เป็นครั้งแรกเลยที่กลับเช้าอย่างนี้ หนาวมาก ที่นี่เมื่อวานวันที่ 27อุ้ยนี่เป็นน้ำแข็งหมดหิมะตกหนัก ฝนตกด้วย แต่เมื่อวานเรายังอยู่ที่บ้านแม่นะจ๊ะ เป็นไงล่ะ ยิ่งกว่าแม่คะนิ้งอีกไหม ไม่ได้เช็คอุณหภูมิว่าเท่าไหร่ หนาว สนามบินไม่ค่อยมีคน เพราะยังเช้าอยู่ เอากุญแจมาคืนรถเช่า ใส่กล่อง
โบ๊ทมีประสบการณ์นั่งเครื่องบินในประเทศอเมริกานะ บ่อยนะคะมิสเตอร์ก็มีตังค์พอจะซื้อ First Class ได้นะคะ ที่นั่ง First Class จากที่โบ๊ทได้นั่งกับมิสเตอร์เนี่ยเก้าอี้ใหญ่กว่าที่นั่งปกตินิดนึง มีพื้นที่บริเวณขาเนี่ยเหยียดได้สบายขึ้นนะคะ มี ตรงที่เก็บทีวีเป็นโต๊ะเนี่ย กินอาหารนะคะ ในเครื่องบินเนี่ยก็จะมีเสิร์ฟอาหารตามมื้อนะคะ เที่ยวบินที่บินสั้นๆเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟมีเป็นขนมขบเคี้ยวแจกนะคะ ในส่วนของ First Class เองเนี่ยเมื่อบินตรงกับมื้อเที่ยงมื้อเย็นนะคะ พนักงานจะมาถามว่าเราเนี่ยอยากกินอะไร เขาก็จะมีให้เราเลือก 1 2 3 4 เมนูอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ อะไรที่เรากินไม่ได้ เราก็อย่าไปเลือก บางครั้งเราฟังไม่รู้เรื่อง เราก็จะจับเอาเฉพาะ chicken ไหม beef ไหม หรือสลัดอย่างเงี้ยนะคะโป๊ก็จะเลือกเอาสิ่งที่โป๊กินได้โป๊ก็จะบอกเขาว่า chicken หลายครั้งฟังรู้แต่ว่าไม่รู้ว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไงโป๊ก็จะเลือกสิ่งที่โป๊กินได้ก่อนนะคะ อะไรที่เป็นเนื้อโป๊จะไม่กินนะคะ ของที่อยู่ตรงที่นั่งเนี่ยมีตำแหน่งที่เขาเก็บนะ อย่างเช่นทีวีหรือโต๊ะเนี่ยนะโป๊ไม่รู้ว่าแต่ละที่เนี่ยโป๊เจอต่างๆกันโป๊ก็ไม่รู้ว่าทำยังไง บางครั้งโป๊ก็มองคนที่เขานั่งข้างๆกัน บางครั้งไม่ได้นั่งคู่กับมิเตอร์อย่างเงี้ยว่าเขาทำยังไง และหลายครั้งโป๊ก็ไม่มองโป๊ก็ถามพนักงานให้พนักงานมาดูให้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยโป๊หาทีวีไม่เจอ ให้พนักงานมาดู พนักงานก็หาไม่เจอ พนักงานมีการเปลี่ยนเครื่องบินตอนที่เขาทำงานเนี่ยโป๊ก็รู้มาจากเพื่อนนะ เขาไม่ได้อยู่ประจำเครื่องบินแต่ละลำนะคะ เขาไปถึงเขาก็จะเดินหาเครื่องบินต่อไปที่เขาจะต้องขึ้นก็ตามตารางของเขาแหละโป๊ก็เดาเองจากที่เจอแอร์เขาไม่รู้ เขาก็บอกไอก็เพิ่งเห็นครั้งแรกที่เป็นอย่างนี้ เขาก็คงไม่เคยมีผู้โดยสารถามหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ อย่างโบ๊ทไม่ได้เดินทางบ่อยมากนัก แล้วโบ๊ทก็ไม่ได้นั่ง first class บ่อยๆนะคะโบ๊ทก็ถามเลยนะคะโบ๊ทดูวิดีโอคนที่เขาทำให้ดู business class เนี่ยโบ๊ทคิดของโบ๊ทเองว่ามีเฉพาะเดินทางระหว่างประเทศนะ นอนไปเลยอะ่ะ เพราะ first class เนี่ยเป็นแค่พื้นที่กว้างขึ้นแล้วก็เบาะใหญ่ขึ้นเท่านั้นนะคะ ราคาแพงกว่าที่นั่งปกตินะคะมิเตอร์เขาจ่ายได้เท่านี้แหละในประเทศ ถ้าไประหว่างประเทศเนี่ยแพงเกินไปโบ๊ทก็บอกมิเตอร์ระหว่างประเทศเนี่ยจำได้ว่าที่นั่งกว้างมากกว่าที่นั่งในประเทศที่เป็นแบบธรรมดานะเขานั่งสบายกว่านะคะ Business Class เองเนี่ยก็จะมีพื้นที่กว้างมากเลย เป็นห้องส่วนตัวให้เรานอนได้ ส่วนอาหารเนี่ยนะโป๊เสียดาย เพราะมิเตอร์ไม่ค่อยได้กิน มิเตอร์จะกินอาหารไม่ลง <laughs> โป๊เสียดายเวลานั่ง first class เราไม่กิน เพราะโป๊อะคิดว่าขาดทุนไง เพราะเราจ่ายแพงแล้วทำไมเราไม่ใช้ให้ คุ้มกับที่เราจ่ายไงแต่เขาไม่อยากกินก็คือไม่กินอ่ะโบ๊ทนึกอยู่ว่าจะบอกให้พนักงานอ่ะเอาอาหารที่เป็นของมิเตอร์มาให้โอ๊ตกินแทนแต่โบ๊ทไม่ไหวแล้วไงกินของตัวเองอิ่มแล้วเงี้ยเอามาเดี๋ยวจะเสียของนะคะอาหารบนสายการบินที่บินคือเดลต้านะคะอร่อยถูกปากกินทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งนะคะห้องน้ำโบ๊ทไม่ได้ใช้นะคะบิน1ชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยโบ๊ทจะเข้าที่สนามบินให้เรียบร้อยพอขึ้นเครื่องบินโบ๊ทไม่อยากใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินเครื่องบินก็มีแบบเก่าแบบใหม่เครื่องบินแบบใหม่ก็มีทีวีเครื่องบินแบบเก่าไม่มีทีวีนะคะเหมือนในภาพที่โบ๊ททำให้คุณดูเนี่ยแหละบนเครื่องบินแต่ละลำมีจำนวน First Class อยู่ไม่กี่แถวนะคะบางลำมีแค่3แถวแถวละ4คนก็12คนแล้วพอขึ้นไปเนี่ยพนักงานก็จะมาบริการถามก่อนว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรไหมโดยที่ยังมีคนเข้ามาผู้โดยสารเนี่ยเดินเข้ามาไม่ครบเลยอะแต่พนักงานก็จะถามบริการก่อนก็จะดักหน้าดักหลังผู้โดยสารที่กำลังเดินเข้ามานะโบ๊ทคิดของโบ๊ทเองว่าทำไมเขาไม่ให้ผู้โดยสารเข้ามาให้หมดก่อนแล้วค่อยบริการแล้วก็คิดไปอีกทีหนึ่งเขาก็คงบริการเป็นส่วนของ first class ไงเสียเงินแพงแล้วเขาก็ต้องบริการก่อนก็แล้วแต่สายการบินละมั้งโบ๊ทก็ไม่เคยใช้สายการบินอื่นนะสายการบินอื่น first class เป็นยังไงต้องหาดูใน YouTube นะคะมีคนทำให้ดูใครที่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินเลยในชีวิตนี้นะคะเงินก็ไม่ได้มีมากซื้อตั๋วเครื่องบินหรือไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศหรือไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะบินในประเทศก็มาดูคนที่เขาทำให้ดูนะคะโบ๊ทก็เป็นคนนึงเล่าให้ฟังนะคะมีภาพมาให้ดูเข้าไปดูวิดีโอโบ๊ทได้ในช่องนี้แหละเยอะแยะเลยนะคะเป็นการเปิดหูเปิดตานะโบ๊ทเองก็เปิดหูเปิดตาจาก YouTube นี่เหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะที่มาดูแล้วมาฟังโบ๊ทนะคะสวัสดีค่ะ